วันนี้นะคะ เราจะมาทำ น้ำพริกไข่ต้มกันค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็อยู่ด้านหน้าแล้ว มีพริกจินดานะคะ ยี่สิบ เม็ดนะคะ ถ้าใครทานเผ็ดมากก็เพิ่มได้นะคะ กระเทียมค่ะ สิบกลีบนะคะ หอมแดงนะคะ สิบห้ากลีบค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ผงชูรสนะคะ น้ำปลาร้าของเราค่ะ แล้ว เกลือสีชมพูนะคะ และพระเอกของเราก็คือไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้มไข่ค่ะ เราก็จะใส่ไข่ไปเลยนะคะ ใส่ให้ ใส่ไข่ไปเลยยังไม่เดือดนะคะ แล้วก็เพื่อจะไม่ให้เคล็ดลับ ของเรานี่คือเพื่อจะไม่ให้ไข่แตกเราก็ใส่เกลือไปค่ะ ใส่เกลือไปหยิบมือหนึ่งนะคะ แล้วก็รอให้เดือดค่ะ เพื่อไข่จะไม่แตกเราก็จะปอกไข่ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ระหว่างเรารอต้มไข่สุกนะคะ เราก็มาคั่ว กระเทียมพริกแล้วก็หอมแดงกันนะคะ เราก็คั่วให้พอเหลืองนะคะ พอเหลืองเนี่ยนะคะ พอเหลืองสุก เราก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าคั่วจนไหม้ เพราะเดี๋ยวจะมีรสขมค่ะ นี่เป็นไข่ต้มที่เราปอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งปอกง่ายมาก เพราะว่าเราได้ใส่เกลือลงไปในขณะต้มนะคะ เราก็ใส่ไข่ไปก่อนน้ำที่จะเดือดนะคะ ทำให้ไข่ไม่แตกออกนะคะ เราก็จะมาเตรียมโขลกพริกหอมแดงกระเทียมที่เราคั่วไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก่อนอื่นเราจะโรยด้วยเกลือก่อนนะคะ เพื่อให้เวลาเราโขลกอะค่ะ จะได้ไม่กระเด็นนะคะ ค่อยๆโขลกค่ะ พอละเอียดนะคะ ตามที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสค่ะ ก็มาปรุงรสนะคะ ตัดหวานหน่อยนะคะ น้ำปลาร้า อร่อยของเรา เราจะต้องปรุงตรงนี้ให้รสจัดไปเลยนะคะ เพราะว่า พอใส่ไข่ต้มลงไปแล้วนะคะ ไข่จะดูดรสชาติ ทำให้ถ้าเราปรุงไม่จัดตั้งแต่แรก พอผสมไข่ไปแล้วจะจืดค่ะ เพิ่ม ค่อยๆเพิ่มนะคะ ค่อยๆเพิ่ม พอปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมา นำไข่มาคลุกค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกไข่ต้มของเราค่ะ ที่ง่ายๆทำทานได้ทุกท่านนะคะ เราก็หาเครื่องเคียงนะคะ ผักต่างๆที่เราชอบค่ะ มาแนมได้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ